คุณรู้ไหมครับว่าคนไทยเนี่ยมีความกังวลในขณะนี้เนี่ยห้าความกังวลที่น่าสนใจและใกล้ตัวอย่างมากๆดูซิว่าห้าความกังวลเนี่ยตรงกับท่านผู้ชมหรือเปล่านะครับ Ipsos เนี่ยเป็นบริษัทวิจัยด้านการตลาดชื่อดังของประเทศไทยนะครับก็ทำผลสำรวจเกี่ยวกับเรื่องเนี่ยอะไรที่เป็นความกังวลของประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ รายจ่ายภาวะเศรษฐกิจรวมมาถึงไอ้คำว่าความกังวลตรงๆกันเลยเนี่ยนะฮะผลสำรวจตรงนี้ออกมาคือเขาทำครึ่งแรกของปีแล้วก็ครึ่งหลังของปีและในแต่ละครึ่งหลังของปีเนี่ยก็อาจจะมีรายเดือนเกิดขึ้นนะฮะเขาเปิดเผยครั้งล่าสุดเนี่ยนะครับออกมาว่าห้าอันดับแรกของความกังวลคนไทยในเดือนพฤศจิกายนเพราะวันนี้ก็ทำออกมาสดๆร้อนๆเลยเห็นไหมฮะ อันดับหนึ่งรู้ไหมฮะเขาคนไทยกังวลเรื่องอะไร ทุจริตการเงินและการเมืองมาอันดับหนึ่งเลยครับ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สูงมากเลยนะตอนนี้กลายเป็นว่าประชาชนคนไทยเนี่ยนะฮะไปกังวลเรื่องที่เป็นปัญหาระดับชาติระดับประเทศคือคอร์รัปชันธุรกิจการทุจริตการเงินแล้วก็การเมือง อันดับหนึ่ง สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับความกังวลอันที่สองนะฮะ เข้ามาใกล้ตัวหน่อยละความยากจนและความเหลื่อมล้ำทางสังคมอันนี้ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เริ่มใกล้นะฮะเริ่มมองเห็นความยากจนเริ่มมองเห็นความเหลื่อมล้ำคนรวยคนจนที่มันห่างห่างกันออกไปเนี่ยมีถึง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับความกังวลข้อที่สามนะอันดับที่สามเนี่ยนะคือความขัดแย้งทางทหารระหว่างประเทศก็แน่นอนแล้วครับเพราะว่าการที่มีเหตุปะทะกันเกิดขึ้นในช่วงของครึ่งหลังของปีเนี่ย ก็คือช่วงไหนรู้ไหมกรกฎาเรากับกัมพูชาก็แมตช์หนึ่งแล้วนะฮะเสร็จแล้วก็มาเนี่ยในช่วงประมาณเท่าไหร่ตอนนี้เข้ามาเป็นวันที่เจ็ดเนี่ยท้ายๆก็ปะทะกันอีกแล้วถูกไหมครับคือช่วงกรกฎาเสร็จปั๊บเนี่ยมันจะเงียบไปสักพักหนึ่งเสร็จแล้วมันก็มาปะทุกันอีกทีเนี่ยนะครับในช่วงของตอนเนี้ยต้นธันวานะครับซึ่งปรากฏว่าไอ้การทำผลสำรวจในช่วงของเดือนพฤศจิกายนตอนนั้นเนี่ยความกังวลทางทหารระหว่างประเทศตอนนั้นเนี่ยคือมันลดลงเพราะตอนนั้นคือหลังจากกรกฎาแล้วเงียบๆกันสักพักเสร็จแล้วธันวาก็มาเริ่มลุยกันต่อเนี่ยนะครับเป็นความกังวลข้อที่สามของคนไทยนะอยู่ที่ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนข้อที่สี่เนี่ย เป็นความกังวลใกล้ตัวกับเข้ามาใกล้มากยิ่งขึ้นนะคือเรื่องพวกปัญหาอาชญากรรมความรุนแรงอันนี้มีถึง ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เพิ่มขึ้นด้วยนะฮะและสุดท้ายความกังวลสุดท้ายคือเงินเฟ้ออันนี้อยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ท่านผู้ชมจะเห็นไหมครับว่าห้าความกังวลทั้งหมดเนี่ยที่ Ipsos เขาสะท้อนออกมาในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยนะครับ ใกล้เคียงความเป็นจริงหมดเลยนะฮะถามท่านผู้ชมเลยนะครับท่านผู้ชมกังวลอะไร มากที่สุด ระหว่าง เศรษฐกิจ กับ คอร์รัปชัน ส่ง กังวลอะไรมากที่สุดครับระหว่างเศรษฐกิจกับคอร์รัปชันถ้ากังวลเศรษฐกิจมากที่สุดพิมพ์เศรษฐกิจถ้าคิดว่าคอร์รัปชันมากที่สุดพิมพ์คอร์รัปชันแล้วส่งมาเลยนะครับตอบคำถามกันได้นะครับสบายๆนะฮะท่านผู้ชมกังวลอะไรมากที่สุดในสองตัวเลือกนี้เศรษฐกิจหรือคอร์รัปชันของประเทศไทยนะครับทีนี้พอเราดูจากความกังวลทั้งหมดเนี่ยนะครับถามว่าไอ้ตัวที่เพิ่มขึ้นเนี่ยมันน่าสนใจหลายอย่างนะครับยกตัวอย่างเช่นนะฮะเรื่องของ อาชญากรรมและความรุนแรงนะครับเนี่ยอิปซอสบอกอย่างนี้เลยนะฮะว่าความกังวลด้านอาชญากรรมและความรุนแรงเนี่ยอยู่ดีๆก็กลับมาครั้งใหม่อีกแล้วนะครับและกลายเป็นว่าเรื่องนี้สำคัญและกังวลมากกว่าเงินเฟ้อหรือข้าวยากหมากแพงหรือค่าครองชีพแสดงว่าตอนนี้กลายเป็นว่าภายในบ้านเราเนี่ยมันมีสถานการณ์เกี่ยวกับเรื่องกระทบเกี่ยวกับความการใช้ชีวิตให้ปลอดภัยค่อนข้างจะมากเลยนะฮะเนี่ย เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของคนไทยรู้สึกว่าโลกอันตรายมากขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมาโอ้โหนี่อันนี้เรามองไปถึงเป็นระดับโลกกันแล้วนะฮะคือก็ถึงบอกว่าโลกอยู่ยาก <laughs> อันนี้ดูเหมือนจะเรื่องจริงนะครับและก็ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ รู้สึกได้เลยถึงภัยคุกคามจากการถูกแฮ็ก เนื่องจากว่าต้องการฉ้อโกงหรือโจรกรรมหรือจารกรรมซึ่งปัญหาเนี่ยอยู่ในอันดับหนึ่งระดับต้นๆของโลกในหลายประเทศนะครับและก็ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ รู้สึกเลยครับมันมีภัยคุกคามจากการเผยแพร่ข้อมูลบิดเบือนโดยเจตนาจะเป็นข้อมูลปลอมหรือข่าวเท็จปล่อยออกมาแล้วทำให้เกิดความรู้สึกไม่สบายใจหรือมีผลกระทบต่อการใช้ชีวิตนะครับแล้วก็ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ กังวลเรื่องการถูกละเมิดความปลอดภัยส่วนบุคคลถ้าท่านผู้ชมดูตัวเลขสามข้อนี่นะแปดสิบแปด แปดสิบเจ็ด เจ็ดสิบหกเนี่ยมันจะไปเกี่ยวเกี่ยวกับเรื่องของอะไรฮะข้อมูลส่วนตัวส่วนบุคคลที่อยู่ในระบบดิจิทัลที่อยู่ในมือถือที่เป็นระบบที่เรียกกันว่าเทคโนโลยีทั้งนั้นซึ่งท่านคนไทยห่วงเรื่องนี้มากว่ามันจะมีการแฮ็กถูกสูบถูกนำเอาข้อมูลส่วนตัวไปใช้ในทางที่ไม่ถูกไม่ควรและกระทบกับกลายมาเป็นเรื่องนี้ถามท่านผู้ชมไปแล้วนะครับท่านผู้ชมกังวลอะไรมากที่สุดระหว่างเศรษฐกิจกับคอร์รัปชันในประเทศไทย ถ้าคิดว่ากังวลเศรษฐกิจพิมพ์เศรษฐกิจถ้าคิดกังวลคอร์รัปชันพิมพ์คอร์รัปชันแล้วส่งมานะครับเนี่ยมันตรงกับหัวใจของรายงานชิ้นนี้เลยครับว่า What worries Thailand ในส่วนที่เป็นความกังวลจริงๆนะครับดังนั้นถ้าจะหากสรุปตามนี้เนี่ยนะครับก็มองดูแล้วเนี่ยเหมือนกับว่าผลสำรวจตรงนี้กำลังบอกว่าคนไทยให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของนโยบายระดับชาติและกับสถานการณ์ระดับชาติแล้วครับก็คือการทุจริตคอร์รัปชันทางการเงินนะครับและการเมือง เขาถือว่ามาอันดับแรกแล้วนะขณะที่เรื่องปัญหาปากท้องก็รู้ทั้งรู้ว่าเศรษฐกิจมันแย่มันไม่ดีมันสะเทือนหมดมีผลกระทบทั้งหมดเลยนี่นะฮะ ยังสะท้อนถึงภาวะเงินเฟ้อเนี่ยเป็นตัวที่ห้านะครับแต่ว่าในเรื่องของความยากจนความเหลื่อมล้ำทางสังคมเนี่ยแสดงคนไทยให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องปัญหาระดับชาติระดับสังคมมาก่อนนะครับจากผลสำรวจเรื่องอะไรที่เป็นความน่ากังวลที่สุดของคนไทยในช่วงครึ่งหลังของปีนี้นะครับ